สวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้เห็นไหมครับนวมเต็มโต๊ะผมเลยวันนี้ครับผมจะมาทำวิธีเลือกนวมนะครับเพราะมีคอมเมนต์ขอเข้ามาเยอะมากว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราสั่งนวมออนไลน์เงี้ยเราควรเลือกนวมแบบไหนครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ถึง 600,000 Subscribe แล้วครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับโอเคครับไปอย่าดูวิธีเรียกนวมกันครับวิธีเรียกนวมครับเพราะว่านวมมันมีหลายออนครับมีทั้ง6ออน8ออน10ออน12ออน14ออนแล้วก็16ออนนะครับแต่ในประเทศไทยที่เขาทำมากับคู่กับหมัดคนไทยอ่ะมีถึง18ออนนะครับแต่ถ้าเกิดต่างชาติมีถึง20ออนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนวมนะครับว่านวม6ออน8ออน10ออน12ออนเนี่ยมันจะเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะคือว่านวม6ถึง12ออนอ่ะไอตัวเขาเรียกว่าตัวรองสันหมัดหรือว่าไอตัวโฟมอยู่ข้างในเนี่ยมันขนาดเท่ากันหมดนะครับมันอยู่ที่ไซส์ข้างในอย่างเดียวนะครับไซส์ข้างในว่ามันใหญ่หรือเล็กนะครับแต่โฟมข้างนอกตรงเนี้ย6ถึง12ออนเท่ากันหมดนะครับไม่มีความแตกต่างกันเลยแตกต่างกันแค่ ไซส์ข้างในอย่างเดียวนะครับแต่คนที่ใส่นวม6ถึง12ออนเนี่ยอย่าผมจะพูดให้ฟังนะไอ้นวม6ออนถึง10ออนเนี่ยอยู่ในอายุประมาณ7ถึง12ขวบนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเขาอยู่ประมาณที่30โลถึง45โลนะครับมันก็สันหมัดมันก็จะน้อยๆแต่ถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วกลัวใส่ไม่ได้ครับผมรับประกันเลยถ้าเกิดซื้อทางออนไลน์นะซื้อ8ถึง10ออนเนี่ย อายุ7ถึง12ขวบเนี่ยใส่ได้แน่นอนครับใครที่จะซื้อไปให้ลูกหรือว่าเด็กที่ยังดูอยู่ตอนนี้นะครับก็เลือกที่6ถึง10ออนนี้ได้เลยครับไม่มีคำว่าครับแน่นอนครับไซส์ต่อมาครับคือไซส์สำหรับผู้หญิงครับผู้หญิงจะเลือกไซส์แบบไหนครับคือแบบว่าผู้หญิงวัยทำงานหรือว่ายังเรียนอยู่สำหรับผู้หญิงนะคือเรียกตั้งแต่8ออนถึง12ออนครับคือแบบว่าผู้หญิงเราที่จะชอบไปออกกำลังกายเงี้ยถ้าเกิดใครที่จะหาซื้อนวมออนไลน์นะที่ผู้หญิงเขาจะซื้อกันส่วนเยอะเลยคือ10ออนครับซื้อไปแล้วใส่ได้แน่นอนครับคือว่าไม่ต้องกลัวว่าจะหลวมหรือว่าจะคับนะเพราะว่าการซ้อมมวยแต่ละครั้งครับเรามีผ้าพันมือครับเราต้องใส่ผ้าพันมือไปก่อนแล้วมันก็จะใส่ในนวมครับ อย่าง10ออนเนี่ยผมก็ใส่ได้เห็นไหมผมก็ใส่ได้ปกติเห็นไหมถึงว่ามือผมจะใหญ่อย่างเงี้ยนะแต่พอผมใส่ไปมันก็รู้สึกว่าคับอยู่แต่ว่าใส่ได้ครับเอาง่ายๆเลยครับสำหรับผู้หญิงที่จะซื้อไปเพื่อออกกำลังกายหรือต่อยมวยนะควรใส่แค่8ออนถึง10ออนก็พอครับอย่างแฟนผมน้ำหนัก54โลแฟนผมก็ใส่แค่8ออนถึง10ออนแค่นี้แหละครับเพราะว่ามันอยู่ในพอดีหมัดของผู้หญิงนะครับเพราะว่าหมัดผู้หญิงมันก็เล็กกว่าผู้ชายอยู่แล้วครับแล้วมาถึงไซส์ของผู้ชายนะผู้ชายจะเลือกไซส์แบบไหนผมจะแนะนำมาคือว่าถ้าเกิดน้ำหนัก50โลถึง60โลควรใส่ประมาณ8ถึง10ออนพอนะครับเพราะว่าถ้าเกิด12ออนบางทีมันจะใหญ่เกินไปสำหรับหมัดแล้วก็จะหนักเกินไปเพราะว่านักมวยบางคนออกกำลังกายเพราะว่ายกแรกๆอาจจะไม่เป็นไรพอยกท้ายอาจจะหนักมือเงี้ยแล้วถ้าเกิดน้ำหนัก60โลถึง70โลนะครับอย่างผมเนี่ยน้ำหนัก80โลแต่ตอนที่เป็นนักมวยผม70กว่าโลผมจะเลือกใส่แค่ 12 กับ 14 นะครับอย่างผมไม่ใช่มือหมัดผมก็แค่ใส่แค่ 12 ออนพอเพราะว่ามันเบาดีมันต่อยแล้วมันง่ายใครที่เป็นมวยหมัดผมแนะนำ14 ออนนะครับเพราะว่าโฟมข้างในมันหนากว่า 12 ออนเพราะว่ามวยหมัดมันใช้หมัดเยอะต่อยหมัดต่อยหมัดไอตัวนี้มันก็จะหนาขึ้นกว่าตัว 12 ออนครับผมก็จะแนะนำนะแล้วคนที่น้ำหนัก 70 โลถึง 80 โลหรือว่าใหญ่กว่า 80 โลเนี่ยควรใส่นวม 14 ถึง 16 ออนนะครับเพราะว่าแรงเราเยอะแล้วเวลาเราต่อยไอสันหมัดถ้าเกิดเราไปใส่ 12 ออนไอสันหมัดมันตรงเนี้ยมันบางๆมันจะรับแรงกระทบกระเทือนเราไม่ได้ครับมันต้องมาใส่พวก 16 ออนอย่างเงี้ยพอเวลาเราต่อยไปปุ๊บมันจะมีแรงกระทบอย่างเงี้ยฟืบลงเห็นไหมมันจะฟืบลงมันจะทำให้เราไม่เจ็บหมัดแล้วเทรนเนอร์รับมันก็จะแบบว่ามันก็ดีทั้งสองฝั่งดีทั้งเทรนเนอร์ดีทั้งตัวนักมวยด้วยครับสรุปง่ายๆเลย7 ถึง 12 ขวบนะควรใส่ประมาณ 6 8 10 พอนะครับแต่ 10 นี่คือว่าไอ้นวมยอดนิยมอยู่แล้วใครๆก็เรียกซื้อ 10 กันทั้งนั้นครับแล้วสำหรับผู้หญิงที่จะซื้อนวมไปสำหรับออกกำลังกายหรือว่าต่อยมวยควรเรียกแค่8 ถึง 10 ออนก็พอครับถ้าเกิดเป็น 12 ออนมันจะเป็นไซส์สำหรับผู้ชายแล้วครับแล้วสำหรับผู้ชายที่อยู่ในช่วงประมาณ 45 โลถึง 60 โลเนี่ยควรใส่ประมาณ8ถึง 10 แล้วก็ 12เนี่ยแหละมันอยู่ที่เราชอบครับถ้าเกิดเราชอบแบบว่าเบาๆเราควรก็ใส่แค่ 10 พอแต่ถ้าเกิดเราชอบแบบว่าหนักๆเราก็ใส่ 12 ครับแล้วตั้งแต่ 60 โลถึง 70 โลเนี่ยใส่ประมาณ 10 ออนถึง 12 ออนแต่ถ้าเกิดนักมวยที่อยู่ในช่วงประมาณ 63 64 โลส่วนมากเขาจะใส่ประมาณ 12 ออนกันนะครับใส่เยอะเลยแหละ12 ออนแล้วใครที่น้ำหนักตัวที่เกิน 70 โลนะหรือว่า 75 โลหรือว่า 80 โลหรือใหญ่กว่า 80 โลควรใส่ 14 ออนถึง 16 ออนครับเพราะว่ามันจะ save หมัดเราได้เยอะครับประมาณนี้แต่ผมขอบอกอย่างนึงครับบริษัทแต่ละบริษัททำนวมออกมา 12 ออนกับ 12 ออนบริษัทอื่นเนี่ยบางทีอาจจะความใหญ่จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างผมใช้ของราชาเมื่อคนดูไปดูของบริษัทอื่นเฮ้ยทำไมของราชากับของบริษัทอื่นมันไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันแน่นอนครับมันแล้วแต่เขาจะออกแบบมาแบบไหนครับแต่ผมใช้ของราชานะก็ถ้าเกิดใครจะสั่งซื้อก็ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผมขอบอกเลยครับนวม 14 ถึง 16 ออนเนี่ย มวยอาชีพเขาจะใส่เพื่อลงนวมกันครับเพื่อว่า save ในความที่ว่าไม่ให้นักมวยเจ็บเพราะว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยโฟมข้างในเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นกว่าพวก6 ถึง 12 ออนครับมันจะถ้าเกิดพวกผมใส่ลงนวมกันมันจะ save หน้ามันจะ save อะไรได้ทุกอย่างเลยครับเห็นไหมครับนี่มันก็จะหนาขึ้นแต่ถ้าเกิดใครที่จะซื้อไปแล้วหวังแค่ว่าออกกำลังกายซ้อมมวยอย่างเดียวไม่ได้ ไปชกต่อยใครก็แค่10 ถึง 12 ออนนี้ก็ใส่สบายแล้วครับผมแล้วผมจะพูดอีกอย่างนึงครับถ้าเกิดเราไปซื้อหน้าร้านที่มีนวมให้เราลองนะครับสมมติเราใส่ไปเฮ้ยผมใส่มาแล้วปุ๊บ เฮ้ยพอดีมือเลย แบบว่ากระชับมือพอดีเลยปุ๊บคุณอย่าเพิ่งเลือกนะครับคุณลองไปใส่อย่างอื่นก่อนเพราะว่าการซ้อมมวยแต่ละครั้งเราต้องพันมือครับอย่างพอผมใส่สมมติผมใส่10 ออน ผมใส่10 ออนเฮ้ยพอดีเลยปุ๊บแต่เราต้องชั่งใจอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเราต้องพันมือด้วยเราลองไปลองอันที่ใหญ่กว่านี้ครับเราลองไปลองอันใหญ่กว่าอัน10 ออนนะ12 ออนผมก็ใส่12 ออนปุ๊บ12 ออนรู้สึกมันจะหลวมนิดๆอันนี้เราเลือกได้เพราะว่าการซ้อมมวยแต่ละครั้งมันต้องพันมือผมก็พูดในคลิปอยู่แล้วว่ามันต้องพันมือครับถ้าเกิดเราไม่พันมือนะครับเราจะเจ็บมือเวลาต่อยครับบางคนอาจจะไม่เจอแต่ถ้าเกิดเราเจอมันจะรักษายากนะครับ นี่แหละครับการเลือกนวมนะเราต้องเลือกเผื่อไว้พันมือด้วยไม่ใช่ว่าพอดีแล้วเราจะเอาเลยไม่ใช่นะครับเราต้องเลือกเผื่อไว้พันมือด้วยนะครับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าเกิดใครสนใจที่อยากได้นวมงามๆแบบนี้ก็ rachaboxing.com เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่หายากก็ผมจะมีลิงก์ใต้คลิปอย่างนี้ก็กดเข้าไปซื้อในลิงก์ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจุดมุ่งหมายคือ1 ล้าน Subscribe นะอย่าลืมกดให้ถึงนะครับโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบายคลิปยังไม่จบนะครับมีอะไรมาบอกนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะเกิดถึง1 ล้าน subscribe ผมอาจจะก็ได้กลับไปต่อยมวยอีกนะครับก็รอติดตามได้นะครับแต่ถึง1 ล้าน subscribe น่าจะ มีอะไรดีๆให้ดูแน่นอนนะว่าผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับใครที่กดติดตามช่องผมมาครับก็ขอขอบคุณมากแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ กรุณากดติดตามด้วยนะครับหรือว่ายังไม่กดติดตามก็ไม่เป็นไรครับก็เข้ามาดูก็ขอขอบคุณมากแล้วครับโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบาย